สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Die of Death เห็นเขาว่าเกมนี้ มีความคล้ายกับเกมที่มีชื่อว่า Forsaken อาจจะเป็นเกมที่มาฆ่า Forsaken เลยก็ได้ นั่นแหละครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด น่าจะคล้ายๆ Forsaken แต่ว่าระบบเป็นยังไงยังไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูในเกมกัน โอเคครับ มาเกมแรก Killer คือตัวอะไรอ่ะ แล้วทำไมเราเป็นตัวนี้อ่ะ เป็น noob เหรอ นี่ครับเหมือนเป็น noob เลย เลือกการ์ดได้ deck 1 deck 2 deck 3 deck 3แล้วกัน เท่ดี skill Q ก็คือ คือไรเฮ้ย killer อยู่ไหนครับ killer อยู่นู่น killer อยู่นู่นอะดรีนาลีนนี่น่าจะวิ่งเร็วปะ โอเคครับวิ่งเร็วจริงด้วย หน้าม่วงเลย <laughs> วิ่งเร็วหน้าม่วง <laughs> อ๋อใช้เสร็จแล้วเหนื่อย โอ้ skill มีข้อเสียอยู่ โอเค เราต้องทำอะไรอ่ะแล้วเพื่อนเขาทำอะไรกันอยู่วะไปดูแป๊บ เพื่อน killer อยู่นู่นเพื่อนโอ้โห คือมันคล้ายกับ Forsaken ตรงที่มันมี ฆาตกรแหละใช่ไหมแต่ว่า หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วแค่วิ่งหนีอย่างเดียว ทำไมมันดู ไม่ค่อยสนุกหรือว่า ฆาตกรเขายังเล่นไม่เก่งเป็นไปได้ครับ เราไปเร้าใจกันหน่อยดีกว่า โอ้ยแย่แล้ว แล้วไง วิ่งดันป่าวิ่งดันป่า ชิบหายแล้วครับโดนลิงเดี๋ยวก่อนวู้ วู้ นี่ใครครับเนี่ยสวัสดี สวัสดีฉันอิเตอร์ฟาวเวอร์2287ฉันดูแลส่วนนี้โอเคครับ อย่าเหยียบบนดอกไม้นะขอบคุณ เหยียบแม่ง เป็นไงล่ะ เดี๋ยวลองเลือกการ์ดที่มันสู้ killer ได้ดูรอบนี้ เฮ้ยนี่มีปืนนะมีปืนนี่น่าจะยิงได้อะ เอ้ยไอ้ killer นั่นน่ะ เออมีโล่อยู่ครับ killer นั่นน่ะ ตาย ไม่ โดนเต็มๆครับ ว่าแต่โดนแล้วได้อะไรอ่ะ เพื่อนบอกเราหน่อยเพื่อนเรายิงมันโดนแล้วอ่ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โหต้อง reload ด้วยครับ ให้ตาย รอ cooldown นานมาก เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนรอแป๊บนึง เล็งและยิงเอาไม่โดนโอเค <laughs> ยิงเยอะไปก็ยิงเฮ้ยว้าวเล็งดีๆครับค่อยๆครับ เราจะหาจังหวะเล็งดีๆ เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย โอ้ขำใหญ่เลย มีเวลา1 นาที ยิงไม่โดนไม่โดนแล้วปืนยิงโคตรยากเลยแม่งว้าว เนี่ยจังหวะเล็งแล้วก็ยิงยิงเข้าไปตูมโดนเต็มโอเค นี่ครับการเล็งเผื่อเพื่อนมีเต็งเต็งอยู่ไหมมีเต็งเต็งหน่อยขอเต็งเต็งหน่อย
Yes, sir.
<laughs> ใช้งานเพื่อน ขอบคุณมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน ต้องคอยยิงดักครับต้องหาจังหวะยิงดักเขาถ้ายิงต่อหน้านี่ ยังไงก็ยิงไม่โดน อ้าวชนะแล้วแบบนี้ โอ้โหชนะได้ตั้ง50 point damage 200เหมือน killer จะตายได้นะถ้าโดน damage มากพอ เฮ้ย special round special round คืออะไร เดี๋ยว double trouble โอ้โหมี killer 2ตัวครับแย่แล้วแบบนี้ มีใครบ้างเนี่ย โอ้ตาย นึกว่าเป็นโหมดที่มันมากขึ้นมี killer 2ตัวแบบนี้เอาอะไรไปรอดวะ เดี๋ยวขอเรื่องนี่ก่อน อันนี้ heal กับ อู้ปลาของนี่น่าจะสู้ได้ครับโอเคเลยอ๋อนี่คือต่อย stun 3 วิทำ damage 25โอเคมี force field อ๋อมี force field มี force field อ๋อต่อยเลยต่อยต่อยเฮ้ยมาอีกตัวครับ นี่ไง วางเปลือกกล้วยไว้ ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเพื่อนมีปืนเพื่อนมีปืนเพื่อนน่าจะช่วยได้ครับ ดิดิดิมดุมดุมดำดำดำดิดิดุมดุมดุมเว้ย อย่าหานี่ล่วง <laughs> ลื่นกล้วยไปดิโอ้ย มันดุมดิมดำดำ ต่อยเลยต่อยเลยเฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้เพื่อนมาฆ่าเพื่อนเราเรื่อยๆเลยแล้วโอ้โหดูดิมันเวลาเพิ่มขึ้นด้วยครับ ถ้าฆ่าได้เวลาเพิ่มขึ้น เดี๋ยว โอ้ย เขาน่าจะมาเล็งเราแล้วตอนนี้ เล็งได้ก็เล็งไป ชิบหายแล้ว ต่อยไม่แย่ ต่อยเสร็จวิ่งวิ่งหนีครับวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ตัน2 วิตัน2 วิ อ๋อ อย่าทำแบบนี้อ้าวลื่นกล้วยไปเนื้อ มันดำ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  เพื่อน ช่วยด้วย วุบ วุบไม่โดนโอเค ไม่โดนเลยเว้ยว้าย ใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนว้าย เออ เน่ เออ เฮ้ย อย่า เออ จะตายผมจะตาย เดี๋ยวดำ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 เฮ้อ ไม่รอดครับ killer สองคนไม่ไหว มือไม่ได้ อันนี้คืออะไรอะดรีนาลีนอันนี้ speed boost ยังไม่เคยเห็นนี้เลยเดี๋ยวลองอันนี้ดู บล็อกอ๋อนี่คือ
นิ่งไว้
เฮ้ยกล่องดนตรี กล่องดนตรีอีกแล้วอ่ะ เหมือนเวลาอยู่ตรงกล่องอะไรพวกนี้เราจะเดินช้าลงอะครับแบบไอ้ดำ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 ที่เราเจอก่อนหน้าเนี่ย แต่วันนี้กด e block นี่ล่ะ nice block bro get hit get speed boost อ๋อแล้วก็ได้ regen locking ใบอ๋อมันใบ skill killer ครับมันทำให้ killer ใช้ skill ไม่ได้ถ้าโดนบล็อก แถมได้ regen ด้วยเป็นสายแทง สายแทงอย่างแท้จริง อย่าอย่าอย่าจ้าใจเย็นใจเย็น บล็อกเอ้าชิบหายบล็อกไม่โดนเบอร์เดี๋ยวว้าว <laughs> วิ่งก่อน วิ่งก่อนแล้วแบบนี้ ไม่อยู่แล้ว <gasps> โอเค เพื่อนมีฮิวไหมเพื่อนขอฮิวหน่อยเพื่อน โอเคขอบคุณมากอย่าฆ่าหมอเรา หมอวิ่งมา ต่อยมันเพื่อน ต่อยกระเด็นเลย <laughs> จะสร้างวอลด้วย นี่ครับเราต้อง เขาสร้างวอลซื้อเวลาให้เราต้องวิ่งหนีก่อนเฮ้ย โอเคข้างบน <gasps> มาเร็ว หยุดนี่ล่ะบล็อก <laughs> เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนละต้องไปคอย save เพื่อนละ เอ้าวิ่งผิดทางเพื่อน บล็อก ได้ว5 วิครับ3 2 1โอเคเรามี skill อยู่ เดี๋ยวต้องคอย save เพื่อน บล็อกนี่ล่ะ <laughs> บล็อกอีกแล้ว ตีตีตีไปตีมาตีมา บล็อกอ้าวเย้ยเย่แล้ววู้ หนีก่อน <laughs> เสียงโคตรน่ารักเลยเกมนี้ มันจบแล้ว killer นายฆ่าพวกเราไม่ได้ ชนะแล้วจ้า อี อยากได้ killer ขอ killer บ้าง เล่น killer บ้าง เซิร์ฟนี้มีตั้งกี่คน เรายังไม่ได้เล่น killer เลยเพื่อน ได้ไหม ไม่ได้โอ้ โหแล้วตัวอะไร รอบนี้ไม่ปานี้แน่นอน บอกว่าอยากเล่น killer บ้างเอากดผิดกดผิดกด skill ผิดเดี๋ยวไป ไม่ได้ต่อยผมไม่ได้กด skill ต่อยมาโอ้ยเหนื่อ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 ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอาวะล่ะเอาวะล่ะ ต่อยเลย ต่อยแล้ววิ่งหนีเลย เฮ้ยเขาตามเราอ่ะทำไมต้องมาตามเราด้วยเดี๋ยวว้าว ยิงมันเพื่อนเออสวยงาม เอออย่าทำหมอ อย่าทำหมอ แมวแมวแมวอย่าตีหมอ ห้ามตีหมอ ห้ามตีหมอเอ้ย <laughs> ไม่โดน วิ่งก่อนหนีหนีหนี โชคดีนะหมอผมไปก่อน <laughs> นี่ครับเรามีต่อยเราเอาไว้เอาตัวรอดได้อยู่เราต้อง save หมอ save หมอ save หมออย่าทำหมอ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยว้าย เว้ยเลย killer ก็ไม่ได้เล่นมาเป็นเซอร์ก็ตายอีกเวรกรรม